สวัสดีค่ะคุณนุ้ยแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ได้ข่าวปิดท้ายกับพี่เสียงใสๆกันนะคะ <laughs> ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดลบไป เก้า จุดเลยทีเดียวนะคะพี่กุ๊กขา ขอคำขอมุมมองตลาดหุ้นไทยหน่อยสิคะสำหรับในวันนี้
ค่ะก็ paper ภาคบ่ายเราเนี่ยมองว่าอย่างตอนเช้าเนี่ยดัชนีพักฐานตามตลาดภูมิภาคนะคะอย่างญี่ปุ่นก็ปิดไปเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้บ้านเราก็ก็ไม่สวนทางค่ะไปตามเขาด้วย
<laughs>
นะคะ
ค่ะ
คือเออเพราะฉะนั้นแล้วก็เออเรามองภาคบ่ายแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึงไหมเนี่ย
ค่ะ หืม
อ่าไม่ถึง
คะ
ค่ะก็ที่เรามองเอาไว้ภาคบ่ายเนี่ยค่ะนะคะ
ค่ะ
มันไปแตะไฮที่ห้าร้อยเก้าสิบซึ่งเป็นแนวต้านนะคะ
ค่ะ
น่าจะไปต่อไม่ไหวนะคะ
อืม ย่อลงมา
เพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยคือลุ้นลุ้นคืนนี้รอดูดัชนี ซี พี ไอ
ค่ะ
ดัชนีผู้ราคาผู้บริโภคของสหรัฐว่าจะออกมาเป็นอย่างไรจะจะเหมือนรอบที่แล้วไหมนะคะตลาดกลับมากังวลค่ะ
ค่ะ อืม โอเค เพราะฉะนั้นคำแนะนำหรือว่ากลยุทธ์ในช่วงนี้ที่เราควรที่จะวางแผนการเทรดนี้พี่กุ๊กจะแนะนำยังไงดีอะคะ
ค่ะที่จริงนี่เขาจั่วมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะว่า sell in May เนี่ย
ค่ะ
แล้วแต่เดิม May May วันแรกเปิดมาก็ก็ sell in May แล้วอะแล้วพอมัน sell ไปแล้วมันก็ดีดกลับดีดกลับไปวันนี้ก็กลับก็มาแดงอีกนะคะก็ยังลุ้นอยู่ว่าสุทธิและทั้งเดือนเนี่ยยังเป็น
อืม
sell in May ได้อยู่หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ต้องรอค่ะเพราะฉะนั้นอย่างช่วงนี้เนี่ยหุ้นตัวไหนที่ส่งงบออกมาแล้วเป็นไปตามคาดถึงจะดีตามคาดก็เถอะนะคะก็อาจจะเป็นโอกาสของ
อืม ค่ะ
sell off ที่ออกมานะคะเห็นเห็นหลายตัวคือถ้าวิ่งต่อเนี่ยก็อาจจะวิ่งต่อได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่
อื
ดังนั้นเนี่ย
ม
ไปรอที่ยังไม่ได้ประกาศงบออกมาแล้วก็ที่มองว่า
ค่ะ
ก็ไปลองตัวนั้นดีกว่านะคะ
อ๋อ
ช่วงเวลาที่จะส่งงบถึงวันจันทร์สิบเจ็ดสุดท้ายวันสุดท้ายนะคะส่งวันสุดท้ายในทางปฏิบัติก็คือใครส่งไม่ทันวันจันทร์เนี่ยตอนเช้าวันอังคารที่สิบแปดก่อนเปิดตลาดก็ยังส่งได้ถ้าถ้าหลังจากนั้นเนี่ยตลาดเปิดแล้วใครไม่ส่งเนี่ยก็จะได้รับแจกป้าย
ค่ะ
เอส พี ไปนะคะ
ค่ะ โอ้โห อ่า เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นุ้ยจำได้ว่านุ้ยคุยกับพี่กุ๊กเนาะในเรื่องของหุ้นที่ธีมที่น่าสนใจในการเล่นอย่างหุ้นธีม work from home ยังคงที่จะสามารถเล่นอยู่ได้ไหมคะ
ค่ะตัวตัว work from home เนี่ยมันก็มีหลายตัวที่ราคาก็ปรับขึ้นมานะคะอืม
อืม ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้พอมีเรื่องของการออกมาตรการเยียวยาโควิดระลอกสามแล้วก็มาดู รอบนี้ รอบนี้ ออกหลายมาตรการเลยอ่ะวันนี้ก็มีทยอยออกในรายละเอียดนะน้องนุ้ย
ค่ะ
ค่ะที่รอจ้องยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย
อ๋อ เงิน
ค่ะ
เงินเยียวยาเหรอคะ
ใช่ใช่
อือฮึ
นะคะ อืมก็มองคือพอดูในรายละเอียดเนี่ยน่าจะดีกับกลุ่มค้าปลีกแล้วก็ ที่ทางด้านพวกขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องคอมพิวเตอร์พวกนี้ ซีพี
ค่ะ
โอ Macro ซี อาร์ ซี คอมเซเว่น
คอมเซเว่นอะจำได้
ฟินเน็ก คะ
จำได้เคยคุยกับพี่กู พี่กูให้คอมเซเว่นมาตอนนั้น
อ่าตอนนี้ก็ยังก็ยังนี่เปลี่ยนมาเป็นมาตรการ เอ่อหุ้นที่ได้ประโยชน์จากมาตรการเยียวยาโควิดและลอกสามก็ยังมีคอมเซเว่นอยู่เหรอนุ้ย
ค่ะ
อืม
อืมก็ยังคงถือถือได้อยู่เนาะ
นะคะ
เล่นได้อยู่นะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
โอเค พอดีมีคำถามจากพี่นักทุนบอกว่าธีมกัญชงกัญชาหมดเสน่ห์แล้วเหรอครับ พี่กุ๊กมองยังไง
เอ่อความเสน่ห์คือเสน่ห์รอบที่แล้วเนี่ยพอมีได้ยินไทยทำกัญชาเนี่ยมันหวือหวามันฮือฮา
อืม ค่ะ
นี้ พอลงในรายละเอียดแต่ละรายเนี่ยลองลองไปดูที่เขาชี้แจงในรายละเอียดสิมันต้องรอความชัดเจนมันต้องไปรอ
อืม
อย.
ค่ะ
อ่าแล้วกว่าจะเริ่มผลิตได้จริงเท่ากับว่าก็เหมือนกับช่วงนี้เนี่ยพักรอบ
อือฮึ
จนกว่าจะมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเออว่าที่ไปขออย.เนี่ยได้รับใบอนุญาตแล้วเริ่มผลิตแล้วเพราะว่าตอนนี้คือทุกเจ้าเนี่ยพอ บอกมาตอนแรกว่าสนใจจะทำเนี่ยคือเหมือนกับโหใครทำกัญชงกัญชาเนี่ยหุ้นมาทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ อ
ใช่ใช่แต่ก็
ืม
นักลงทุนก็เก็งกำไรเป็นระดับหนึ่งพอหลังจากนั้นก็ เราก็จะเห็นในรายละเอียดเพราะว่าอย่างเราเป็นนักวิเคราะห์อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาถามว่า ผลิตเชิงพาณิชย์ได้เมื่อไหร่ยังไง
อืม
เอ่อเริ่มต้นการผลิตสายการผลิตแล้วก็จะออกขายได้เท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
อืม
หรือในแง่ของ คนที่จะทำ ดูตัวหลักเลยเนี่ยก็จะเป็นอย.นะคะ
อือฮึ
ก็ต้องไปขอตรงนั้นก่อนด้วยนะคะ
ค่ะพี่กุ๊ก อืม
ก็เลยจะเงียบไปตอนนี้จะเงียบไป
อ่า ได้ค่ะ ตอนนี้มีคำถามมาถึงพี่กุ๊กหลายท่านเลยนะ ถามด้วยว่า บี ดี เอ็ม เอส งบออกมาพี่กุ๊กมองยังไงคะ
บี ดี เอ็ม เอส เหรอคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ cover กลุ่มโรงพยาบาล
อือฮึ
อ่า
โอเค ตอบได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวนะคะ
ฮัลโหลพี่กุ๊กคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคยังอยู่เนาะอ่าไม่ได้
ค่ะ
cover กลุ่มโรงพยาบาล
ยังยังยังอยู่ค่ะยังอยู่ ยังยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
อ่ะ
ก็เอ่อเท่าที่เท่าที่เห็นตัวเลขออกมาเนี่ยมันต่ำกว่า
ค่ะ
consensus นะคะเออ
อืม
ก็ผิดหวังตลาดผิดหวังเล็กน้อยนะคะ
ค่ะพี่กุ๊ก
ก็ เอ่อที่ต่ำกว่าคาดของ consensus เป็นเรื่องของรายได้ลดลงแล้วก็ขณะที่ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นจากการจากการระบาดระลอกใหม่นะคะที่ทำให้ตรงพวก
อืม
ขึ้นนะคะแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นลูกค้าหลักผู้ป่วยหลักของโรงพยาบาลน่ะ จากที่มีความหวังว่าจะเปิดประเทศ
อืม
เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมจะเริ่มเปิดประเทศจะเริ่มให้มีแบบ travel bubble เข้ามาเนี่ยพอตอนนี้ชักไม่แน่ใจ
ค่ะ
ชักไม่แน่ใจ
อือฮึ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่า ที่เราที่โรงพยาบาลจะจะฉีดวัคซีนเราก็เห็นผู้นำเขาเขายุบเขายุบแผนไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออทำให้ทุกคนก็กลับมาเอ๊ะเจ้านั้นเขายุบแผนแล้วแล้วแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นจะพับแผนด้วยไหมเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอน
อ
ในื
ม
ในเรื่องจำนวนในเรื่องระยะเวลาที่ได้รับและยังจะต้องสั่งผ่านอย.สั่งเองไม่ได้เอ้ยไม่ใช่อย.ค่ะ
อืม
องค์การเภสัชอภ
อ๋อ อืม ค่ะ
พอมีพอมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ย เออนักลงทุนประกอบกับส่งงบออกมาแล้วด้วยและต่ำกว่าคาดนักลงทุนก็เลยช่วงช่วงนี้ก็จะจะชะลออยู่
อือฮึ ค่ะ อืมได้ค่ะถ้างั้นขออีกคำถามแล้วกันเนอะพี่กู้ตอนนี้จะเห็นได้ว่าหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยเข้าตลาดมาค่อนข้างที่จะหลายตัวเลยพี่มีมุมมองเกี่ยวกับหุ้น ไอ พี โอ ยังไงแล้วมีวิธีการที่จะแนะนำในการลงทุนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะตอนนี้นี่มีช็อปรายวันเลยนะ
ใช่ค่ะ
มีทั้ง มีทั้ง ไอ พี โอ ใหม่ที่จะระดมเงินใหม่
อืม
มีทั้งตัวที่เข้าเทรด
ค่ะ
first day trade นะคะแทบจะเรียงรายวันเลยอะไล่จากตัวใหญ่มาแล้วก็ตัวเล็กนี่วันจันทร์วันอังคารมีครบเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อ่า ก็ เราก็จะเห็นอยู่นะถ้าเป็นรายย่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ เอ่อ ติดใจ
ค่ะ
ที่ราคาหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยวันแรก perform ดีมากนะคะอืม
อา
บางคนไม่ได้ของก็มารอเล่นวัน
<chuckles>
ที่เข้าเทรดแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็ต้องแล้วทีนี้ในในเรื่องของเล่นทางเทคนิคเอ่อถ้าถามนักวิเคราะห์ทางเทคนิคก็บอกเอ้าเพิ่งเข้าตลาดก็ยังยังด
ยังดูไม่ได้
ู กราฟอะไรก็ยังดูได้ไม่ชัดเจนแต่ทีมเทคนิคที่เขาคิดมาว่าอาจจะดูเป็นกราฟรายนาทีหรือรายห้านาทีเพื่อจะเล่นนะคะแต่ทีนี้
อืม ค่ะ
ยังไงเนี่ยพี่เป็นสายปัจจัยพื้นฐานนุ้ย
ค่ะ
พี่ก็ต้องบอกว่า ถ้าถ้าเล่นเก็งกำเราก็ต้องเราก็ต้องดูว่าหุ้นอันเนี้ยในแง่ปัจจัยพื้นฐานเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าดี ก็คือเล่นรอบเพื่อเก็บไว้ถือลงทุนแต่
อื ม
ถ้า ฐานดีแต่ราคาแพงกว่ากลุ่มหรือยังไงเนี่ยก็อาจจะเก็งกำไรแล้วก็หาจุดที่จะ หมุนเงินนะคะ
อืม ค่ะ โอเค อ่ะ ได้ เดี๋ยวพี่
น่าจะปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าเนาะ <laughs> ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่กุ๊กพี่กุ๊กขออีกนิดนึงสิ มีคำถามทิ้งท้ายมา ถามว่าแบงค์ทุกตัวลงแรงมาก ความน่าจะเป็นจะเป็นยังไงดีรับไว้ดีไหมคะ หุ้นแบงค์อ่ะ
แบงค์
อืม
อืม ก็คืองบของแบงค์ประกาศออกมาครบหมดแล้วแล้วก็ตัวเลขไตรมาสหนึ่งดีกว่าคาดนะคะทีนี้มองไปในอนาคตไตรมาสสอง
ค่ะ อืม ค่ะ
สาม สี่เป็นอย่างไรนะคะในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจฟื้นตัวหรือไม่ตอนนี้เริ่ม
ค่ะ
ไม่แน่ใจ
อืม
มีความไม่แน่นอน จากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกสามนี่แหละนะคะอย่างที่ฟังประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยทีมแมคโครของแบงค์เนี่ยพอเราถามว่า
ค่ะ
คุณจะปรับประมาณการ จี ดี พี สำหรับปีนี้เลยไหมว่าตัวเลขของเขาก็สองปลายๆ
อืม
เริ่มเห็นบางค่ายก็มีเริ่มลดมา
ค่ะ
เป็นสองต้นๆหรือบางค่ายไม่ถึงสองก็มีที่โหดสุดคือศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะนี่
อืม
ค่ะคือเริ่มมีความไม่ไม่แน่นอนสูงแล้วก็บางบางทีมเศรษฐกิจของแบงค์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าขอรอดูตัวเลขกลางปีก่อนก่อนที่จะปรับแต่เราเห็นโทนมาแล้วล่ะว่ารอบนี้หนักหนาสาหัสอยู่
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี คอนเซนแซสส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเป็นต่ำกว่าสองหรือยังหรือสองต้นๆนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนแบงค์เนี่ย เดี๋ยวเดือนมิถุนายนเขาจะจบช่วงพักชำระหนี้นะคะปรับโครงสร้างหนี้ลูกค้า
ค่ะ อืม
ในช่วงที่พักชำระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ช่วงนั้นเนี่ยลูกหนี้ เอ็น พี แอล เนี่ยก็อาจจะถูกฟรีซไปอยู่ก็จะไม่เห็นภาพชัดเจนแล้วก็นี่จะมีการขยายระยะเวลาต่อให้กับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นนักวิเคราะห์ก็มองเริ่มไม่มั่นใจในส่วนของ เอ็น พี แอล ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็ต้องคอยติดตามดูว่า ใช่ว่าต้องคอยดูสุขภาพว่าเป็นอย่างไรว่า
อืม
เอ่อตั้งเอาไว้ตั้งเป้าตั้งสำรองหนี้สูญเนี่ยพอหรือยังเยอะมากน้อยแค่ไหน นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องรอดูไตรมาสสองนะว่ามันจบไหม
อืม อ๋อรอดูไตรมาสสองนะคะ
ว่าตัวเลขงบมัน ใช่ใช่แต่ทีนี้ หุ้นแบงค์ถามว่าถ้าในระยะยาวเลยนะถ้าสำหรับคนที่เป็นเงินเย็นนะลงทุนยาวๆ
ค่ะ อืม
จะหาราคาแบงค์ถูกๆแบบนี้ได้ที่ไหนนะคะ
<chuckles> อืม ก็มองว่าน่า
เออ
น่าสนใจที่จะสะสมเนาะ
เพราะ ใช่ใช่ pricing พี บี วี ขนาดนี้เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีหรอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคือก่อนหน้านี้เชียร์แบงค์เท่าไหร่ก็ไม่มาไม่ไม่เคยมาเลยอะอยู่ดีๆบทจะมาก็มาก็แบบ
อืม ค่ะ
เออย้าย sector มาเล่นกลุ่มแบงค์แต่ก็คือเอางี้ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะสำหรับแบงค์ดีๆแบงค์ใหญ่นะคะหรือว่า
อืม ค่ะ
จะลงไปเล่นแบงค์ที่เงินปันผลอย่างรอบที่แล้วที่พี่กุ๊กเชียร์เอาไว้เนี่ย
ค่ะ
แบงค์ใหญ่ก็จะเป็น เป็น บี บี แอล มี
อา
K-Bank หรือว่าแบงค์ที่จ่ายเงินปันผลปันผลสูงก็จะมี ทิสโก้นะคะที่เรามองว่า
ทิสโก้
ยิวยังโอเคอยู่นะคะ
อืม อ่ะ ได้เลยค่ะพี่กุ๊ก
ไม่รีบค่ะไม่รีบค่อยๆเก็บไปค่ะ
จ้ะ ได้เลย วันนี้ขอบคุณคำแนะนำมากๆเลยนะคะ พี่กุ๊กค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านพี่กุ๊กนะคะ คุณวิลาสินีนะคะ บุญมาสูงส่งนะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกเบกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็ถือว่า